สวัสดีครับแฟนรายการโฟกัสที่ลำปาง ขณะนี้เรากำลังพาท่าน ติดตามรายการ อยู่บนพื้นที่ของกาดบ้านดอนครับเป็นตลาดนัดชุมชนของคนลำปาง อยู่ในเขตพื้นที่ ของอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางครับข้างสถานีตำรวจภูธร อำเภอห้างฉัตรครับ ถนนลำปางเชียงใหม่ทางซุปเปอร์ไฮเวย์ครับสถานที่แห่งนี้ เปิดบริการให้กับนักเดินทางรวมถึงผู้คนที่เดินทางผ่านมายังสถานที่ ข้างสถานีตำรวจภูธรอำเภอห้างฉัตรครับเสร็จยังไงแล้วคนที่เดินทางจากกรุงเทพมหานครหรือจะเดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่ก็จะต้องผ่านกาดบ้านดอนแห่งนี้ครับอยู่ตำบลเวียงตาล อำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางครับซึ่งสถานแห่งนี้เป็น ร้านอาหารที่มีความหลากหลายครับอาหารประจำท้องถิ่นก็คือลาบแกงอ่อม เป็นฟู้ดเซ็นเตอร์คอยบริการให้กับนักเดินทางที่เดินทางเข้ามาพักแวะที่ กาดบ้านดอนของเราแห่งนี้นะครับก็จะมีก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น ครับข้าวมันไก่มีกาแฟสดของฝาก ส้มตำไก่ย่างรวมถึงอาหารตามสั่งร้านข้าวแกงครับไว้คอยบริการให้กับนักเดินทางผู้คนที่สัญจรไปมาอยู่เป็นประจำครับก็เป็นสถานที่พักแวะได้ทั้ง คนที่เดินท่าเดินทางครับพัก รถยนต์หรือท่านจะอาจจะพักผ่อนอริยบทต่างๆและสามารถใช้ห้องน้ำของเราได้อย่าง สะดวกสบายเลยทีเดียวครับทางกาดบ้านดอนยินดีต้อนรับทุกท่านครับเพราะฉะนั้นวันนี้รายการโฟกัสที่ลำปางของอาจารย์สงอยากจะขอเรียนเชิญถ้าหากท่านมีโอกาสเดินทางขึ้นมาที่จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดลำพูนเมืองหริภุญชัยศรีนครพิงค์ก็ดีครับก็ขอได้รับเกียรติจากท่านได้แวะ ที่กาดบ้านดอนครับเป็นฟู้ดเซ็นเตอร์ คอยบริการอาหารที่หลากหลายมีความ อร่อยอร่อยราคามิตรภาพครับ โดยเฉพาะของฝากประจำถิ่นของเมืองเหนือของเราก็คือเป็นพวกแคบหมูเป็นไส้อั่วอะไรต่างๆก็สามารถที่จะเลือกซื้อหาได้ครับอันนี้เป็นสภาพบรรยากาศของร้านกาแฟสด ที่มีความสะอาดและมีความทันสมัยครับมีพนักงานเจ้าหน้าที่คอยบริการให้คำแนะนำก็ถือว่าเป็นจุด center ในการบริการถือว่าเป็นทุกคนแม่ค้าพ่อค้า ยินดีคอยจะแนะนำเส้นทางต่างๆที่แขกเรืออาคันตุกะเดินทางมายังพื้นที่จังหวัดนครลำปางแล้วจะเดินทางไปแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นวัดพระธาตุลำปางหลวง น้ำตกแจ้ซ้อนหรือสถานที่ต่างๆครับศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยก็อยู่ในเขตพื้นที่ของอำเภอห้างฉัตรของเราก็เป็นสถานที่ต้อนรับแขกเรือที่เดินทางมาได้อย่างดีเลยทีเดียวครับเจ้าหน้าที่ ประจำกาดบ้านดอนของเราคอยจะเป็นมัคคุเทศก์แนะนำเส้นทางในการเดินทางไปยังจุดหมายปลายทางครับด้านนี้ก็จะเป็นแม่ค้าส้มตำครับสังเกตแม่ค้าส้มตำนี่จะใส่เสื้อประจำวันครับวันนี้ แม่ค้าส้มตำก็ใส่เสื้อสีเขียวก็ถือว่าเป็นวันพุธครับอันนี้เป็นเชิงสัญลักษณ์ของกาดบ้านดอนของเราเลยทีเดียวครับแม่ค้าอาหารตามสั่งวันนี้ใส่เสื้อสีชมพูกำลัง ทำกับข้าวคอยบริการแขก สวัสดีครับแม่ค้าครับ อ๋อวันนี้คอยป้องกันสนับสนุนเรื่องนโยบายของทางรัฐบาลทางจังหวัดลำปางครับเป็นการป้องกันเชื้อไวรัส โคโรนา สิบเก้า อยู่ขณะนี้นะครับ ครับด้านนี้ก็จะเป็นร้านข้าวแกงเป็นอาหารพื้นบ้านที่สะดวกในการที่จะแวะรับประทานอาหารให้อิ่มท้องแล้วก็ราคามิตรภาพครับเพียงจานละสี่สิบบาทเท่านั้นเองครับแล้วก็มีข้าวซอยซึ่งเป็นภูมิปัญญาของคนในพื้นที่ของภาคเหนือของเราครับมีโอเลี้ยง ครับเป็นสถานที่พักผ่อนได้ตามอัธยาศัยเลยทีเดียวครับด้านหน้าของเราก็จะมีสถานที่จอดรถ มีต้นไม้ที่ร่มรื่นอันนี้ต้องขอ กราบขอบคุณไปยังหน่วยงานของกรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมครับที่เอื้อให้กับพี่น้องประชาชนได้ใช้พื้นที่ ไหลทางซึ่งไม่มีผลกระทบในการที่การสัญจรไปมาได้ประกอบสัมมาอาชีพที่สุจริตครับกาดบ้านดอนขอกราบขอบคุณผ่านรายการโฟกัสที่ลำปางมาในโอกาสนี้ครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากท่านมีโอกาสเดินทางมาในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่หรือเดินทางขึ้นมาทางเหนือก็ขอเรียนเชิญท่านมาแวะ อุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าที่มีความตั้งใจในการประกอบสัมมาอาชีพในการบริหารบริการในเรื่องฟู้ดเซ็นเตอร์นะครับเป็นอาหารตามสั่งส้มตำไก่ย่างมีพร้อมครบครันครับที่นี่ขอเรียนเชิญได้ทุกท่านครับ วันนี้รายการโฟกัสที่ลำปางขอขอบคุณแฟนรายการที่ติดตาม รายการของเราอยู่ขณะนี้นะครับ รายงานโดยอาจารย์สงมิ่งเชื้อครับเจ้าของรายการโฟกัสที่ลำปาง และเจ้าของกาดบ้านดอนเพื่อที่จะเปิดโอกาสให้พ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการได้เข้าถึงแหล่ง การผลิตคู่กับการตลาดครับเพราะฉะนั้นการผลิตจะดีอย่างไรแต่ไม่มีจุดระบายสินค้าหรือตลาดที่คอยจะส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนในระดับฐานรากได้มีโอกาสทำมาค้าขายเป็นการ เพิ่มรายได้ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้นะครับ ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม